สวัสดีครับ ผมพันเอกบรรเจิด จันทร์ส่งเสริม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดกาญจนบุรี ขอรายงานการดำเนินการขั้นการเสริมสร้างเครือข่าย และจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกัน และแก้ไขปัญหาภัยคุกคามของกอ.ร.มน.จังหวัดกาญจนบุรี โดยพิจารณาจากตำบลเป้าหมาย ในโครงการแผนงานตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยจัดทำหนังสือส่งเพื่อขอรับการสนับสนุนบุคลากรที่มีความพร้อมในการอบรม ปัจจุบันได้ทำการคัดเลือกพื้นที่ตำบลเป้าหมาย และบุคลากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนี้ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 มี 2 ตำบล คือตำบลหนองโลง และตำบลทุ่งสมอ อำเภอพนมทวน ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 มี 1 ตำบล คือตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 มี 1 ตำบล คือตำบลปากแพรก อำเภอเมือง ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 มี 2 ตำบล คือตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง และตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน บุคลากรที่ได้รับคัดเลือกมาเป็นไปตามกรอบแนวทางกำหนดในแต่ละอำเภอคือ ประชาชนทั่วไป 3 คน และข้าราชการ 1 คน รวมทั้งสิ้น 24 คน การกำหนดกรอบวิทยากรที่ฝึกอบรมจำนวน 3 วัน 2 คืน ได้ทำการจัดสรรวิทยากรตามรายวิชาของกำหนดการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานที่ในการฝึกอบรมทำการฝึกอบรมที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโลง ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ตำบลหนองโลง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ผู้รับผิดชอบการฝึก ผู้อำนวยการฝึก พันเอกบรรเจิด จันทร์ส่งเสริม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดกาญจนบุรี ความรู้เรื่องภัยคุกคามด้านความมั่นคง ผู้รับผิดชอบ พันเอกหญิงดวงฤดี กิตติยุทธโยธิน ผู้รับผิดชอบทุนปัญญาเพื่อความมั่นคง ร้อยโทกิติพงศ์ กุศลกู้เกียรติ ผู้รับผิดชอบการจัดทำแผนปฏิบัติการ ร้อยตรีธงชาติ ศรีจันโฉม การติดตามประเมินผล กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดกาญจนบุรี มีความมุ่งมั่นในการฝึก เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริง เกิดความร่วมมือของคนในชุมชน เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตลอดไป สวัสดีครับ